โอ้ยมันแดงๆเลยครับ เอามาเชื่อม ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ สรุปแล้วก็คือ ใส่การได้อยู่ครับพี่น้องเบิ้งพื้น บ่มีห้อยเปียกเลยครับ อันนี้มันเป็นห้อยกาวฮ้อนเลยครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม พบพ้อกับบ่าวนครวังครับ วันนี้ครับสิพาพี่น้องมา ซ่อม ถังน้ำครับพี่น้อง พอดีถังน้ำอยู่บ้านมันแตกครับ นี่แหละ หลังจากเล่นสงกรานต์ครับ โอ้ยถังแตกเบิ่งเนี่ย ก็เลยลองว่าสิซ่อมเบิ่งครับ ว่ามันสิซ่อมได้บ่ อุปกรณ์ที่ใส่ซ่อมก็จะมีนี่แหละครับพี่น้องมาเบิ่ง ผมสิใส่อีหยังแน่นี่ครับอุปกรณ์ ก็สิมี อันนี้แก๊สครับกับหัวเป่าเป่าไฟถ้าบ่มีก็ใส่ไฟแช็กก็ได้ครับ แล้วก็คลิปครับ คลิปหนีบกระดาษนี่แหละ แล้วก็คีมตัดกับคีมครับ แล้วก็ กาวฮ้อน ต่อมาก็คือ นี่ครับ ถ่านครับถ่านหุงต้มเฮานี่แหละ แล้วก็อีกอันนึงสิเป็น กระดาษทรายนะครับพี่น้อง นี่ครับ กระดาษทราย เอาไว้ถู ถูอัน ถ่านให้มันเป็นฝุ่นหน่อยๆนะ แล้วก็ สิมีเทปเทปติดน้ำเลยครับติดถังไว้บ่ให้มันขยับนะ เดี๋ยวเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับพี่น้อง คลิปหนีบกระดาษนี่เฮาสิดัดให้มันเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดัดให้มันเป็นตัว เอ็ม ครับ นี่ครับเห็นปะ ดัดเป็นตัว เอ็ม จังซี่ครับ แล้วก็ มุมตรงขอบนี่ครับเฮาก็สิหนีบ หนีบนิดนึง ให้มันหักออกได้ครับเวลาเฮา เป็นเอาใส่มันเป็นตัวเชื่อม เชื่อมตรงทางมันแตกครับเป็นตัวยึดมันไว้นะ นี่นะครับเดี๋ยวสิดัดให้มันได้จังซี่ครับจัก หกเจ็ดอันเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือคลิปที่เราเฮ็ดไว้ครับ ประมาณ เจ็ดแปดอันนี้ละ หลังจากนั้นเราก็สิเอา เอ่อเอาไฟนี่ครับ เครื่องพ่นไฟนี่ พ่นใส่ตัวนี้ครับ ให้มันร้อนเสร็จแล้วสิเอาเนี่ย ไปเชื่อม ตรงที่ ถังน้ำมันแตกครับ เป็นตัวยึดไว้จังซี่นะครับ ไปครับรอเบิ่งครับ มาถึงขั้นตอนในการเชื่อมแล้วครับ ผมก็สิเป่าไฟใส่ เหล็กคลิปตัวนี้ครับ แล้วก็สิยึดลงไปในช่องที่มัน ช่วงที่มันแตกครับไหลๆๆ เผาแบบนี้ครับ จนว่ามันแดงครับ พี่น้องเผามันแดงๆเลยครับ แดงแล้วเราก็มาวางลงไปครับ นะครับพี่น้องเสีย มาเผาอยู่ครับ โอ้ มันแดงๆ เชื่อมลงไปครับ เผาต่อครับ เชื่อมเลยครับ เผาต่อครับ โอ้ยมันแดงๆเลยครับ เอามาเชื่อม จุดที่มันแตกครับ ตรงนี้มันโค้งๆครับเราต้องดัด ดัดคลิปให้มันโค้งนิดนึงครับ จุดจุดนี้ครับ จุดนี้มันสิแบบโค้งๆนิดนึง เราก็เลยต้องดัดคลิป เพื่อให้มันรองรับกับส่วนโค้งครับ นี่ครับ ดัดให้มันโค้งๆจักหน่อย เวลามันว่าง ลงไปในช่องนี้มันจังสิแบบพอดี ตัดลงจักหน่อยครับ อันนี้ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้อันที่เรา เชื่อม เชื่อมคลิปใส่กับห้อยแตกเนาะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราสิ เอ่อตัดตัดคลิปตรงนี้ออกครับปลายที่มันเลื่อยขึ้นมา เสร็จแล้วก็ จังสิเอา กาวห่อนนะครับ เอา ถ่านครับเป็นเม็ดเล็กๆเป็นผงนะครับเราก็จะมาโรยแล้วก็เอากาวห่อน ปิดให้หมดเลยครับ กันน้ำรั่ว เอารอชมครับพี่น้อง ครับสำหรับขั้นตอนถัดมาคือเราสิถูนี่ครับ ถ่าน กับกระดาษทรายครับ ให้มันเป็นผงเนาะ ถูให้มันเป็นผงครับ อย่างเงี้ยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเอาผงถ่านเนี่ยครับ ไปใส่กับกาวห่อนแล้วก็ ปิดหู หูไอ้ หูห้อยแตก ห้อยแตกของเงิน ถังน้ำที่เราสิซ่อมนี่แหละครับ ครับ ใส่ถ่านนี่นะครับ สาเหตุที่ใส่ถ่านกับย้อนว่าถังเรามันเป็นสีดำครับ จังบ่ต้องทาสีเนาะ เวลาเรา ใส่กับกาวฮอนแล้วมันก็เป็นสีดำครับ พอดีเลย เอาพี่น้องเดี๋ยวถูถ่านจะเข้ากันครับ หลังจากที่ครับเราได้ผง ผงถ่านแล้วนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็สิเอาผงถ่านเนี่ย เทลงตรง ห้อยที่เราเชื่อมไว้ครับ แล้วก็หยอดกาวห่อนเนาะ กันน้ำหัวครับ เอาพี่น้องมึงวิธีการ นี่ครับใส่กาวห่อน ขั้นตอนแรกเราก็สิ นะครับโรย โอ้ลมลมลม โอ้ลมแห้งมาเลย ครับแล้วก็หยอดกาวห่อนครับ ครับพี่น้องเอาค่อยๆหยอดไปครับ หยอดผงแล้วก็ โรยกาว โรยผงแล้วก็หยอดกาวเออ มันแตกมาหอดใส่กัน ใส่ไปให้หมดครับ ควรออกเลยครับ ใส่ไปให้หมดเลยครับ ตามห้อยที่ มันมีห้อยแตกเนาะ แตกหมดพี่ละ แข็งเป๊กเลยครับ มาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งทางนี้เขาก็ ใส่ ฝุ่นถ่านแล้วก็กาวฮ้อนหยอด เสร็จแล้วเขาก็สิไป เคลือบข้างในน้ำเลยครับเทข้างในน้ำสองทางตอนนี้คือแบบนี่ครับพี่น้องเบิ่ง กดบักแห้งเลยครับเนี่ย แข็งเป๊กครับ บ่มีแตกบ่มี บ่มีว่าสิแตกเลยครับบัดนี้เบิ่งโดดบัดนี้แข็ง เดี๋ยวไปปิดข้างในอีกรอบนึงครับ เพื่อบ่ให้มัน เอ่อน้ำมันซึมเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวเฮ็ดอีกข้างนึงก่อน นี่ครับข้างในนี่เขาก็ หยอดกาวใส่กับ ผงถ่านเรียบร้อยแล้วครับ ควนหอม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  <laughs> เอามานี่ เดี๋ยวเราสิ หลังจากนี้เราก็จะเอากระดาษทรายครับคัดเก็บงานจักหน่อยครับ เก็บรายละเอียดให้มันเรียบๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทดสอบใส่น้ำมึงครับว่ามันจะมีห้อยหัวบ่เนาะ ครับรอติดตามครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องโอ้ยบัดนี้ แข็งเป๊กครับ ขัดกระดาษทรายจักหน่อย ให้มันดูดีนี่แหละครับ แข็งเป๊ก มามาลุ้นกันว่า มันจะเก็บน้ำได้ป่ะครับ <laughs> หรือมันสิหัวคือเก่าถ้าคิดว่าหนาสิบ่หัวครับบางพี่น้องมันแข็งดีอยู่ครับ แล้วสิไปทดสอบเอาน้ำใส่เบิ่งครับว่าจะมี หัวบ่เนาะไป เดี๋ยวลองใส่น้ำเบิ่งครับ ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ สรุปแล้วก็คือ ใส่การได้อยู่ครับพี่น้องเบิ้งพื้น บ่มีห้อยเปียกเลยครับ อันนี้มันเป็นห้อยกาวฮ้อนเลยครับ แต่ว่าพื้นนี่คือ โอ้โห บ่มีห้อยเปียกแสดงว่า ภารกิจเฮามื้อนี้สำเร็จครับ สามารถที่จะซ่อม ถังน้ำที่มันแตกเนาะให้กลับมาใช้งานได้ครับ ด้วยวิธีการง่ายๆเนาะพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด เอา จะได้กะ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้บ่าวนครวังด้วยนะครับ อีพีหน้าสิพาเพจภารกิจหยัง จังรอติดตามครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับโอ้ยพี่น้อง บ่มีห้อยหัวเลยครับ ได้ผลดีครับพื้นแห้งสนิทครับ ใส่น้ำเลยเนี่ย ขอบคุณครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ